เอานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีจบสวยอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถตู้โม่งน้อยนะครับผมคันนี้ ได้ทำการวางแล้วก็ติดตั้งเป็นชุดขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ผมสมบูรณ์แบบเลยนะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อน สองล้อ ขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็ slow นะครับผม มีทั้งหมด3 step นะครับ ก็ นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว คันนี้ปีรุ่นเป็น 2006 นะครับ นะครับ เครื่องเป็น common rail นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับผม เดี๋ยวจะได้ดูว่าคันนี้รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถก่อน วันนี้นายแบบของผมไปโรงเรียนครับ ก็เลยจะต้อง นะครับเพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถนะครับทำความสูงที่ 3 นิ้วครับ รายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทำความสูงที่ 3 นิ้วครับ ดูจากข้างหลังก่อนว่าได้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็ข้างหลังเพิ่มแหนบไปอีก 2 แผ่นนะครับ ข้างละ 1 แผ่นนะครับ เพิ่มตรงเตง นะครับ โช้คได้เป็น monotube นะครับของ Profender นะครับ เสร็จเรียบร้อย มาดูข้างหน้ากันครับ ข้างหน้ากันนะครับข้างหน้าได้ชุดแพรนะครับ เป็นโม่งน้อยของญี่ปุ่นมานะครับ ผม ได้ชุดเพลาขับเคลื่อน4ล้อติดตั้งเข้าไปแล้ว นะครับ นะครับ แล้วก็ชุดงานที่เพิ่มเติมมีนะครับ การจัด มุม balance สร้างปีกนกปรับองศาขึ้นมาเพื่อที่จะให้ มุมฐานล้อได้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับผม การขับขี่ดีเยี่ยมเลยครับเพื่อนๆนะฮะ ดูเกียร์ครับเพื่อนๆเกียร์เป็นเกียร์ชุดเกียร์ของ 3L นะครับ จับมาใส่เข้าไปกับ D4D นะครับ แล้วก็ใช้ชุด control vacuum มีเพลาขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลัง การขับขี่ดีเยี่ยมนะครับเพื่อนๆนะฮะสำหรับ 4x4 คันนี้ ก็สมบูรณ์แบบแล้วครับ นะ โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อย ขนาดยางที่ใส่ได้เหมาะสมและลงตัวครับ เป็น235/75 R15 นะครับ นะครับก็จะพอดีกับ ความสูง นะฮะ โอเคสำหรับ 4x4 วันนี้ ขอบคุณครับ เอาละครับก็ตอนนี้ <coughs> พาเพื่อนๆชมชุด control ของเกียร์ 3L นะครับ ที่เอามาใส่รถตู้คอมพิวเตอร์ครับ ชุด control 4x4 นะครับ ใช้งานยังไงใช้ตัวไหน เอามาคุมนะครับ แล้วก็ได้อะไรบ้าง แล้ว ระบบถึงจะเป็น 4x4 ได้ นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปดีๆสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนช่างด้วยกัน แล้วก็ ดูไป เป็น แนวทางการประกอบ ชุด control เกียร์ 4x4 นะครับเอาละครับ เริ่มต้นจากข้างหลังนะครับ เกียร์ 3L ตัวนี้ คุมระบบ 4x4 ด้วยกระป๋องลมด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะเข้า ตัวนี้จะมีฝั่งขาเข้าแล้วก็มีฝั่งขาออก ฝั่งขาเข้าคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขาออกคือฝั่งนี้นะครับ ชุด control ของเราได้อะไรมานะครับ อย่างหนึ่ง เป็น solenoid ลมดูดนะครับสามทางมีตัว ฝั่งขาเข้าแล้วก็มีฝั่งขาออกนะครับ แล้วมีกระป๋องลม safe อีกตัวหนึ่งเพื่อจะให้แรงลมได้ ดูดได้แรงนะครับ นะครับ อุปกรณ์ก็มีตามนี้ นะครับ และอีกอันหนึงก็คือสายตัวนี้เป็นสายดึง dump ของรถบรรทุกนะครับ ก็เอามา คันตัวนี้จะเป็นคัน slow นะครับ เป็น high กับ low นะครับ ตัวกระป๋องลมเป็นตัวดูด สั่งเข้าสั่งออก สั่งเข้า4x4ปุ๊บ คัน slow ก็จะถึงจะทำงานได้ นะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็มีดังนี้ครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เดี๋ยวจะพา ดูเป็นคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับ อันนี้คลิปสั้นๆสำหรับกระป๋อง control ชุด 4x4 นะครับ แล้วมีคลิปต่อไปนะครับ ชมต่อครับเพื่อนๆ ชุด หลังจากดูข้างล่างเสร็จแล้วมาดูข้างบนครับว่าได้อะไรยังไงนะครับ ส่วนคันเกียร์เดี๋ยวนี้เป็นคันเกียร์ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ออกแบบให้มันรองรับกับ พื้นที่ในรถเลยนะครับ ส่วนคันสายตัวนี้ก็ซ่อนลอดใต้ท้องขึ้นมาตามสัดส่วนที่ควรจะเป็นนะครับ คันเกียร์ตัวนี้เป็นคันเกียร์ slow ครับเพื่อนๆ <coughs> ส่วนงานพวกนี้เราก็สร้างขึ้นเองทำหัวเกียร์แล้วก็ ซื้อมาใส่ได้ทั่วไปนะครับ นี่คือส่วนของ คันเกียร์ slow ครับ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นอีกทีครับเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้เป็น ไฟตาแมวไฟตาแมวตัวนี้เป็นสัญญาณไฟโชว์ในขณะที่เรา ยก 4x4 นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเป็น 4x4 คือด้านบน 4x2 คือด้านล่างตรงกลางคือช่องว่างนะครับ พอเรายกสวิตช์ ตัว 4x4 ขึ้นปุ๊บ สักพักหนึ่งไฟก็จะโชว์ขึ้นนะครับ เพื่อยืนยันการทำงานว่าเป็น 4x4 เรียบร้อย แต่พอเวลาจะปลดนะครับก็ ปลดจาก 4x4 มาเป็นขับ2ปุ๊บนะครับก็เอาลงล่างนะครับพอลงล่างก็คือ 4x2 รถก็จะปลดเป็น ขับเคลื่อน2ล้อปกตินะครับ นะครับการเข้า 4x4 นะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็ ยกขึ้นปุ๊บ แล้วไฟสีเขียวก็จะโชว์นะครับพอไฟโชว์ก็จะเป็น ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ต่อมาพอขับเคลื่อน4ล้อเสร็จแล้วคราวนี้ส่วน ในกรณีถ้าขึ้นเขานะครับไม่มีพลังไม่พอก็จะดึงคันเกียร์นี้เป็น slow นะครับรถก็จะมีพลังขึ้นอีก มามากนะครับสามารถไต่เขาได้ นะครับ คลิป การประกอบเกียร์ 4x4 นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ชมรถตู้คอมพิวเตอร์โม่งน้อยครับได้ทำการดัดแปลงเป็น 4x4 นะครับระบบ 4x4 ครับ ระบบขับเคลื่อน 4x4 สมบูรณ์แบบครับก็ ตอนนี้ก็จะเริ่มทดสอบ แล้วให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไปพร้อมๆกันครับเอา ขับเคลื่อน2ล้อไป นะฮะขับเคลื่อน2ล้อครับ นะครับเพื่อนๆชมที่ <coughs> นะครับรถขับเคลื่อน2ล้อนะครับตอนนี้เดินแล้ว2ล้อโอเค นะฮะ2ล้อเรียบร้อยเอาละ ยกสวิตช์ 4x4 เข้าไป ไป เอาละครับตอนนี้ 4x4 เป็น4 High นะครับ นะครับไม่ใช่ full time นะครับคันนี้เป็น ขับ2ล้อ <coughs> เป็น4ล้อแล้วก็ slow ด้วยครับเอาละครับ 4x4 เข้าสมบูรณ์แบบแล้วครับ พร้อมกันจะมีสวิตช์เป็นตัวสั่ง 4x4 อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีไฟสัญญาณบอกไฟโชว์ด้วยเอาละ คราวนี้อ้าวลอง slow ให้ดูหน่อย slow ดึงขึ้นมานะฮะดึงมาให้สุดเลย เอาละ ไป นะครับ เป็นเต่าแล้วครับ ตัวนี้ slow นี้จะ ขับเคลื่อน4ล้อแล้วนะครับ เพื่อนๆชมล้อหน้าล้อหลังนะฮะทำการเคลื่อนตัวไปข้างหน้า มีพลังมหาศาลนะครับ ตัวเต่าเนี่ยตัว slow นะครับ4x4สมบูรณ์แบบนะครับให้ชมคันเกียร์ใกล้ๆครับเพื่อนๆนะฮะนี่ก็คือคันเกียร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อจะ control นะครับอ่ะพอใส่กลับขึ้นมา high เลย กด slow ดันให้สุดครับ ถ้าเกิดช่องว่าง ถ้าเกิดช่องกลางก็จะเป็น N นะฮะอ่ะลองปั่น4คูณ4อีกที4 high นะเพื่อนๆสังเกตดูพอ4 high ครับล้อจะก้าวได้ไวนะครับ รอบเครื่องเดินเบาไปที่1,000 รอบแล้วก็ ในขณะที่เกียร์หนึ่งครับ หมุนปกติครับ นะครับ เพลาหน้า เพลาหลังนะ โอเค สมบูรณ์แบบครับเพื่อนๆ <coughs> นะครับ นี่ครับ ให้เพื่อนๆชมชุด control ของเราทุกตัวนะครับ เอาใส่ <coughs> ปลดขับสองแล้วปลดขับสอง ปลดขับสองล้อได้เลยปลดสวิตช์ลงมา4คูณ2ได้เลย นะครับปลดขับสองแล้วก็ตัวนี้กระป๋องลมตัวนี้จะทำงานดูดกลับแล้วนะครับ ล้อหลังเกียร์หมุนเฉพาะล้อหลังครับตอนนี้นะครับ ข้างหน้าหยุดไปแล้วโอเค โอเคครับ เรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ